ทุ่งโพธิ์ต่อเช้ามีอีกวันนะครับ ที่อื่นเปิดไม่เปิดผมไม่รู้ แต่ที่นี่นักเลงวัวชนเปิดให้แล้วนะครับ ไอ้ยะ กาวันนี้นะครับ ผมยกประวัติการชนนะครับของดาวรุ่งฟอร์มสดทั้งสองตัวนี้นะครับ ที่จะทำการชนกันต่อเช้ามาบอกคร่าวๆ ให้เพื่อนๆ ได้ฟังกันก่อนนะครับ ก็คู่นี้นะครับ แชมป์ไร้พ่ายของพัทลุงนะครับ เจอกับตัวดีของห้วยขันเลยครับผมนะ ก็ได้โคจรหวนมาเจอกันที่ทุ่งโพธิ์นะครับ ต่อเช้าสินสอด 1 กิโล 1 ขีดนะครับ บอกเลยต่อเช้าวันมันสุดๆ ถึงฎีกาแน่นอนนะครับ คู่นี้ห้ามพลาด ต้องไปแลให้ได้ครับผมนะ ก็คู่นี้นะครับ ใครชอบเบียร์สิงห์นะครับ กด 1 มาทีดีครับ เบียร์สิงห์นี่ครับ หมายถึงวัวนะครับ ไม่ใช่เบียร์ที่เป็นป๋อง ส่วนใครชอบเด็กช่าง 2499 นี่นะครับ กด 2 มาทีดีครับ แล้วก็สำหรับวัวชนต่อเช้านะครับ สนามภาคใต้จนถึงภาคเหนือนะครับ ผมเปิดให้แลสดทุกสนามแล้วนะครับ หรือใครอยากเข้ากลุ่มนักเลงวัวชนนะครับ บังได้ข้ามได้ ออกตัวได้ในสนามนะครับ เพื่อนๆ กดลิงก์ที่หน้าช่อง TikTok นักเลงวัวชนเข้ามาได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปฟังประวัติของดาวรุ่งทั้งสองตัวกันได้เลยนะครับ ก็ตัวที่ท่านเห็นอยู่ทางหน้าจอทางซ้ายนี้นะครับ ชื่อว่าลังสาดเหลี่ยมเพชร หรือว่าเบียร์สิงห์นะครับ ตัวนี้ FC มาก คนรอแลมากนะครับ หยุดไป 1 ปี อันต่อเช้าอันความสดอันมาเต็มพิกัดแน่นอนครับผมนะ ก็เบียร์สิงห์ตัวนี้นะครับ ได้ชนมาประมาณแปดหนแล้วนะครับ แปดหนนี้ไม่เคยแพ้ใครทีนะครับ ล่าสุดก็ได้กินตัวดีมากันนะครับ กินไอเย็นมาจากทุ่งโพธิ์นะครับ วันนั้นฝีมือสุดๆ เลยนะครับ เบียร์สิงห์นี้นะครับ เดินบุกเดินอัดถึงเนื้อถึงตัวนะครับ ประเภทกอดเหนียวๆ ล็อกเหนียวๆ เลยครับผมนะ มันซุกมันต่อแข็งแรงนะ พาวัวพาตัวดี มีปลายยอด มีน้ำใจนะ มันแขวนมันก้ม ไอ้ยะ หรอยสุดๆ นะ เรามาแลกันนะครับ ต่อเช้าอีถูกยัดเยียดความพ่ายแพ้ได้หรือไม่นะครับ ที่ทุ่งโพธิ์มีคำตอบนะ แล้วก็สำหรับตอนนี้นะครับ ใครอยากใส่วัวล่วงหน้าที่ชนกันต่อเช้านะ ผมเปิดให้เบียดๆ ผมเปิดให้เหมือนในสนามแล้วนะ ณ ตอนนี้เวลานี้ผมเปิดให้เพื่อนๆ เรียบร้อยแล้วนะครับ หรือใครอยากฟังวัวหูต่อเช้านะ เพื่อนๆ กดลิงก์ที่หน้าช่อง TikTok นักเลงวัวชนเข้ามาได้เลยนะครับ ก็เราไปทางด้านของคู่ชนกันมั่งนะครับ ทางด้านคู่ชนชื่อว่าลันดาอิทธิพล 2499 หรือว่าเด็กช่างนะครับ ตัวนี้กาละเอียดยิบเลยครับผมนะ ต่อเช้าวันรับรองว่าถึงฎีกาแน่นอนนะ ก็เด็กช่างตัวนี้ได้ชนมาประมาณสองสามหนแล้วนะครับ ล่าสุดก็ได้กินตัวดีมาเหมือนกันนะครับ กินปอร์เช่มาจากเสาธงนะ วันนั้นปอร์เช่ถูกต่อทีเดียวนะครับ อยู่เกียร์เลยครับผมนะ เด็กช่างนี้นะ มันกาชนเรื่อยๆ ชนไม่แขบนะ ประเภทชนไม่ค่อยปะทะให้เท่าไรเลยครับผมนะ ชนละเอียดไม่เที่ยวทำเล่าๆ นะ มีปลายยอดนะ ชนสไตล์คลาสสิก เดินเม่งเดินคมแข็งแรงนะ ปลายยอดทำงานตลอด ชนเหลี่ยมดี ต่อกลางหนักไม่จับไม่ต่อนะ หัวใจรับรองว่าใหญ่หวาตับสุดๆ เลยนะครับ ก็สำหรับคู่นี้นะครับ ทุ่งโพธิ์ต่อเช้าชมถ่ายทอดสดฟรีนะครับ ใครอยากแลกดลิงก์แล้วก็ทักเข้ามาผมได้เลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมก็มีข้อมูลสั้นๆ ให้เท่านี้ก่อนนะครับ ใครอยากเข้ากลุ่มเล่นวัว ผมยินดีต้อนรับทุกคอกทุกค่ายเลยนะครับ แล้วก็ต่อเช้าผมยินดีกับผู้ชนะและเป็นกำลังใจผู้แพ้กันนะครับ นักเลงวัวชนสวัสดีครับผม